I'm original visual way only one line in a sub yeah 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงไอรีนจาก Red Velvet กันนะครับหรือว่าพี่เบ Bae Joohyun ของเรานั่นเอง ในตอนนี้นะครับได้มีการประกาศออกมาแล้วสำหรับรายการ Reality เดี่ยวของไอรีนจาก Red Velvet นะครับนั่นก็คือรายการที่มีชื่อว่า Irene's Work and Holiday นั่นเอง รายการครั้งนี้นะครับจะเป็นรายการ Reality เดี่ยวของไอรีนจาก Red Velvet เลย พี่ใหญ่ของ Red Velvet นั้นนะครับในตอนนี้กลับมาเฉิดฉายอีกครั้งพร้อมกับงานเดี่ยวงานใหม่นะครับซึ่งเป็นงานที่แฟนๆเนี่ยรอกันมากๆเลย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยงานเดี่ยวของไอรีนนั้นเรียกได้ว่าหาดูได้ยากมากๆเลยแต่ในตอนนี้เหล่าลับบี้นั้นจะไม่เหงาอีกแล้วนะครับโดยเฉพาะเมนของไอรีนจะได้มีรายการเรียลิตี้ของไอรีนไว้ให้รับชมกันแล้ว ซึ่งรายการ Irene's Work and Holiday นี้นะครับก็จะออกอากาศในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้แล้ว วันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคมนี้ก็จะเป็นการออกอากาศ อี พี แรกหรือว่าตอนแรกของ IRENE's Work and Holiday นะครับรายการ Reality IRENE's Work and Holiday นี้จะเป็นรายการที่จะนำพาผู้ชมทุกคนรวมไปถึงเหล่าลับบี้ทุกคนนั้นนะครับไปสัมผัสให้เห็นถึงตัวตนจริงๆของไอรีนในฐานะของไอรีนจาก Red Velvet ที่เป็นนักร้องนะครับแล้วก็เป็นไอดอลสาวที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลย และก็ในตอนนี้นะครับไอรีนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเธอนั้นก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยในวงการ k-pop ของไอดอล generation ที่ สาม ถ้าพูดถึงเรื่องความสวยความ visual เนี่ยไอรีนนั้นก็มักจะนอนมาแล้วก็จะอยู่ในอันดับต้นๆอยู่เสมอ ที่สำคัญนั้นเนี่ยชื่อเสียงของไอรีนนะครับในฐานะของรายบุคคลในวง Red Velvet เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนเป็นอีกหนึ่ง member เลยที่ปังมากๆจริงๆ มีงาน ซี เอฟ เดี่ยวต่างๆ มากมายนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครไปเกาหลีเนี่ยก็จะได้เห็นรูปต่างๆ งาน ซี เอฟ ต่างๆของไอรีนเนี่ยอยู่ทั่วเมืองเลยจริงๆ แต่ว่าเรียลิตี้ครั้งนี้นะครับไม่ได้มีการเปิดเผยเพียงแค่ด้านของไอรีนจาก Red Velvet หรือว่าด้านของความเป็นไอดอลของความเป็นซุปตาร์นะครับรายการเรียลิตี้ครั้งนี้ยังมีการเปิดเผยอีกด้านหนึ่งของไอรีนด้วยนั่นก็คือ Bae Joohyun นั่นเอง ซึ่ง Bae Joohyun ก็คือชื่อจริงๆ ชื่อเกาหลีจริงๆของไอรีนนะครับโดยในด้านนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดเผยให้เห็นถึงความธรรมชาติความธรรมดาของไอรีนนะครับที่เป็นคนที่ง่ายๆ สบายๆชิลๆมีการออกไปเที่ยวไปพักผ่อนกับเพื่อนที่สนิทสนมของไอรีนมาเป็นเวลาที่นานมากๆแล้ว และก็ยังมีการเปิดเผยให้เห็นถึงการใช้ชีวิตประจำวันของไอรีนความจริงใจในการใช้ชีวิตประจำวันรวมไปถึงความมุ่งมั่นในการทำงานของไอรีนด้วย ซึ่งโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาของรายการ Irene's Work and Holiday นี้นะครับก็มี สอง โปสเตอร์ด้วยกัน ซึ่งตัวโปสเตอร์ทั้ง สอง โปสเตอร์นี้ก็มีการเชื่อมโยงมาถึงคอนเซปต์ของรายการนี้ด้วยโปสเตอร์แรกนะครับก็จะเป็นโปสเตอร์ของความป๊อปความเป็นซุปตาร์นะครับความอยู่หน้าฉากถ่ายงานต่างๆนะครับมีแสงแฟลชมีกล้องวิดีโอ มีหน้าจอทีวีหน้าจอมอนิเตอร์มากมายเนี่ยคอยจับตามองไอรีนอยู่ และไอรีนก็แต่งตัวสวยมากๆเลยนะครับเป็นคอนเซปต์ของความเป็นซุปตาร์เปิดเผยให้เห็นอีกด้านหนึ่งของความเป็นไอดอลของไอรีนนั่นเอง และสำหรับตัวโปสเตอร์อีกโปสเตอร์หนึ่งนะครับก็เป็นความสบายชิลๆไอรีนก็จะแต่งตัวธรรมดาปกติแบบที่ไอรีนชอบใส่นั่นก็คือเสื้อยืดกับกางเกงยีนแล้วก็รองเท้า ชิลๆนะครับพร้อมกับหมวกภาพโปสเตอร์เนี่ยก็จะดูเหมือนไอรีนนั้นกำลังไปเที่ยวไปปิกนิกอยู่ดูสบายดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย ก็เปิดเผยให้ให้เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นด้านของ Bae Joohyun นั่นเองเรียกได้ว่าแค่โปสเตอร์เนี่ยก็น่ารักแล้วก็เข้ากับคอนเซปต์ตีคอนเซปต์ออกมาได้ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของไอรีนเนี่ยน่าจะดีใจกันมากๆเลยกับการกลับมาทำงานเดี่ยวครั้งนี้ของไอรีนแถมยังเป็นรายการเรียลิตี้เดี่ยวของไอรีนอีกด้วยนะครับสำหรับเมนของไอรีนนั้นเนี่ยหรือว่าใครที่เป็นลัฟวี่ดีใจกันขนาดไหนกับรายการเรียลิตี้ครั้งนี้ของไอรีนแล้วก็อยากดูกันขนาดไหนเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยที่ใต้คลิปนะครับและสำหรับรายการเรียลิตี้เดี่ยวครั้งนี้ของไอรีนในรายการ IRENE's Work and Holiday นะครับจะออกอากาศ อี พี แรกในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่ สี่ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ก็เหลืออีกเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นก็จะเริ่มเดือนสิงหาแล้ว ยังไงก็อดใจรอกันอีกสักนิดนะครับแล้วก็จะได้ดูรายการเรียลิตี้แรกเรียลิตี้เดี่ยวของไอรีนนะครับในฐานะของ Irene Red Velvet กับ IRENE's Work and Holiday นะครับมารอดูกันดีกว่าว่ารายการเรียลิตี้ครั้งนี้จะเปิดเผยให้เห็นด้านของ Irene Red Velvet แล้วก็ด้านของ Bae Joohyun เนี่ยออกมาได้ดีแล้วก็น่ารักสวยงามขนาดไหนสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับเนี่ยเตรียมใจเตรียมตัวรอไว้เลยนะครับแล้วก็มารับชมความ original visual ของไอรีนไปพร้อมๆกันใน IRENE's Work and Holiday วันที่ สี่ สิงหาคมนี้สำหรับคลิปนี้อมก k-pop นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราและก็อย่าลืมกดติดตามช่องอมก k-pop ไว้ด้วยกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ 안녕 I'm Original Visual.